คุณรู้ไหมครับว่าทำไม แอร์มันถึงรั่ว แอร์รั่วได้ยังไงทั้งๆที่มันก็เป็นท่อน้ำยาทำด้วยทองแดง คือทองแดงมันก็เป็นโลหะชนิดหนึ่งที่สามารถโดนกัดกร่อนได้นะครับ และมันรั่วจากอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนที่เราซื้อแอร์มาใหม่ๆนะครับ ท่อน้ำยา พวกนี้ จะเป็นสีแบบนี้เลย จะเป็นสีออกทองนี้เลยนะครับ ใหม่ๆเงาๆนะครับ พอเวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆมันจะเวลาแอร์ทำงานอ่ะ ตอนมันทำงาน ไอ้แผงพวกนี้จะเปียกน้ำเดี๋ยวเราลองสาธิตให้ดู แผงพวกนี้มันจะเปียกน้ำตลอดเวลา ถ้าเปียกด้านนี้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้ามันเปียกด้านนี้ แอร์ทำงานแล้วเปียกด้านนี้เดี๋ยวเชิญกล้องทางนี้เลยครับกล้อง ด้านนี้นะครับ มันจะไม่มีอะไรห่อหุ้มเลย ซึ่งแต่ก่อน สีมันจะเป็นสีนี้เลย เห็นไหมครับ พอใช้งานไป มันดำเกิดจากอะไร เกิดจาก การกลั่นตัวของน้ำนี่แหละครับ เวลาแอร์ทำงานด้านนี้จะเปียกหมดเลย เมื่อแอร์ทำงานด้านนี้จะเปียกหมด และเป็นแบบนี้เป็นเดือนเป็นปี ทำให้เกิดสนิมที่ทองแดง จากทองแดงสีสวยๆแบบนี้กลายเป็นสีดำหรือสีเขียว ซึ่งสีเหล่านี้หมายถึงว่าเป็นการกัดกร่อนของทองแดง จะทำให้ทองแดงผุและทะลุได้ นะครับ อย่างเคสนี้ก็คือจะมีการทะลุที่บริเวณด้านล่าง เรารู้ได้ยังไงครับว่ามันรั่ว ก็มันจะมีคราบน้ำมัน ปกติคราบน้ำมันนี่จะวิ่งอยู่ภายในท่อทองแดง วิ่งผสมกับน้ำยามา พอมาเกิดการรั่ว มันก็จะมีคราบน้ำมันซึมออกมาให้เราเห็นชัดๆตรงนี้นะครับ ถ้ามันเริ่มมีอาการน้ำมันหยดออกมาอย่างนี้ครับ เป็นอาการซึมซึมเป็นคราบน้ำมันออกมา เวลาเราเปิดแอร์นะครับ เราจะอยู่ในห้องอ่ะ มันจะอาจจะเริ่มมีกลิ่นแปลกๆ กลิ่นเหม็นๆนิดๆของน้ำมัน แล้วก็ความเย็นมันก็จะไม่ค่อยเย็น หรือจะเริ่มเป็นน้ำแข็งตั้งแต่บริเวณนี้ ถ้าเราเปิดหน้ากากขึ้นมา โซนนี้จะเริ่มเป็นน้ำแข็งก่อน นะครับ หรือดึกๆอาจจะมีน้ำแข็งร่วงลงมา ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ก็แสดงว่าแอร์คุณเริ่มมีปัญหาแล้ว ถ้าเกิดการรั่ว ก็มี2ทางแก้ก็คือ 1 เปลี่ยนทั้งชุด คอยเย็นตัวนี้นะครับ ซึ่งราคาก็จะสูงอยู่หลักหลายพันบาท 2 ใช้การเชื่อมปะรอยรั่ว การปะรอยรั่วถามว่าดีไหม ก็ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูการปะรอยรั่วดีไหม อย่างตัวนี้นะครับเป็นรุ่นเดียวกันกับตัวนี้แต่ตัวนี้มีการปะมาแล้ว สังเกตนะครับจะเป็นนูนๆแบบนี้ ถามว่าปะแล้วอยู่ได้นานไหมบอกตอบไม่ได้เลยบางตัวอาจอยู่ได้แค่หลักเดือนหลักปี เนี่ยนะครับอย่างตัวนี้อยู่ได้ไม่นานเลยก็หมดสภาพคือไอ้พวกนี้เวลามันผุมันจะผุไปทั่วเลยคือมันหมดสภาพของมันจริงๆนะครับยิ่งแอร์ยิ่งใช้งานหนักๆก็จะยิ่งผุเร็ว รั่วเร็ว อยู่ขึ้นอยู่อายุการใช้งานจำนวนชั่วโมงใช้งานแต่ถ้าเป็นแอร์ที่มีคุณภาพหน่อย เขาจะทำท่อน้ำยาตรงนี้หนา พอท่อมันหนามันก็ทนการกัดกร่อนได้มากกว่า เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อแอร์อย่าดูแค่ราคาถูกนะครับ ควรดูที่สเปคท่อว่าให้มัน มีความหนาแข็งแรงทนทานหรือมีการเคลือบสีอย่างบางยี่ห้อจะเคลือบสีมาให้ กันพวกการกัดกร่อนจากน้ำตรงนี้นะครับมันก็จะใช้งานได้นานกว่า โอเค วันนี้เราก็ขอจบ การพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง แอร์รั่วได้ยังไงให้ทุกคนได้ฟังว่ามันเกิดจากอะไร นะครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าต่อไปสวัสดีครับ